หลวงพี่ครับ
กรรมสการครับ กรรมสการครับ มีไประบอแนวทางเนี่ย
เดี๋ยวแนวทางหมดก่อน
ฮะ
เออนี่งวดก้อนนี่
เนาะ
โอ
เห็น
้
นี่งวดก้อนยังอยู่
บอน่ะครับ เห็นบองวดก่อนเนี่ยคันไผตีสามตัวได้
ใช่ครับตัวใด
นั่นดิ
เตะ
ตัวเลขเรามีแค่หาตัวนึงไง
61861นี่
เออ
โอ้
368แล้วก็61ถ้า
อืม
จับมูลไปมูลมาจับสามใช่กันเออได้เลยล่ะ
นี่เด้องวดว่างหัน
16เด้อนี่ของงวดก่อนเด้อครับเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อครับเดี๋ยว
เออ
ไปมึงงวดต่อไปกันครับผมว่าเพิ่นใส่เป็นตัวใดเนาะ
เอาไป
ครับนมัสการพระอาจารย์
จ้าเจริญพรเจริญพรเจริญพร
นมัสการครับอาจารย์
ครับผมงวดวันหนึงนี่ก็เข้าเต็มๆเนาะ นะครับผม ตัวเลขงวดวันที่ผ่านมางวดที่16บ่ครับงวดที่ผ่านมา
แม่นจ้ะ
16ที่ผ่านมานี่เป็นได้มาลักษณะแบบใดครับที่ให้ญาติโยมโปรดภายได้ถือครับถือแน่แท้
ก็ ก็จังที่อาตมาเคยบอกเลยเนาะเป็นเลขที่อาตมา แค่นึกมักซื่อๆบ่มีสูตรบ่มีคำนวณบ่มีอิหยังทั้งสิ้น
ครับ
บ่ได้นิมิตบ่ครับ
นึก บ่
บ่ได้นั่งนิมิตบ่ได้นั่งสมาธิเอาบ่ครับ
บ่มีจ้ะ
บ่มีเลย
แค่นึกว่าชอบแค่นั้นล่ะแล้วอาตมาก็เขียนใส่กระดาษไว้ให้โยมมาเบิ่งซื่อๆ จ้ะบ่มีเส้นบ่มี สูตรคำนวณบ่มีหยังดอกจ้ะ
แค่ว่าคิดมักคิดชอบ
แม่น แม่น
ในใจ
แม่น
ว่าตัวเลขตัวนี้
แม่น
จะมา
แม่น
จะออก
แม่นจ้ะ แค่มักซื่อๆแม่นจ้ะ
แค่คิดมักจังซี่แล้วบ่ครับ พอแต่ออกปุ๊บหลวงพี่คิดมักว่าตัวนี้สิมาสิบ่ครับจังได
แม่นจ้ะแม่น
อ๋อ
อันนี้ก็ลงไว้แต่มือออกแล้วก็ลงไว้เลย
โอ้
ยังว่าได้ต่องวดเลยเป็นบ่ครับนี่
โอ้
แม่นปกติก็เขียนจังซี่ล่ะ
ขึ้นมักไปแล้ว
แม่น
มางวดบ่หันบ่เห็นหลวงพี่เนาะ
แม่นไป
บ่อยู่เห็นแต่ติดอยู่ข้างนอก
อบรม พระสังฆาธิการอยู่วัดกลาง
โอ้สิได้
มื้ออื่นนี่แหละไปรับ ใบตาตั้งเจ้าอาวาส
โอ้สาธุสาธุนำเด้อนะครับผมได้ขา
ครับผม
สาธุพระอาจารย์
ตั้ง
ไปต่างบ่มีวิธีอย่างตัวครับ
ตั้งครับ
ก็เนี่ยหลวงพ่อบ่ทันได้เฮ็ดหยังดอกบอกว่ารับมาไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด
อ๋อแค่ไปรับซื่อๆเนาะ ครับ
ท่านได้ฉลอง
เอาไว้ฉลองพุ่นล่ะ
ครับ
ไอ้สถานการณ์ยังคลี่คลายพุ่นล่ะ
ฉลองพระครู่ทีเดียวเลยเป็นหยังล่ะซั่น เอาห้องกันทีเดียวเลยเป็นหยัง
ก็ยังเหลือหลายอยู่ก็ยังเหลือรับมหาอีกรอบอยู่
โอ้ครับ
สอบพอดีสอบมหาผ่าน
โอ้สาธุครับผมเอาทีเดียวผมเอาทั้งมหาทั้งพระครู่ทั้งพระบดีกาทั้งยังครบชุดได้พร้อมกันเลยก็ได้
เอา ฉลองใหญ่ทีเดียวเลยเนาะ
ฉลองไงทีเดียวแล้วอย่าลืมมาสั่งมาแห่เด้อ
คิดอยู่อยากได้สร้างอยู่
ครับผมสร้างตรง
เอามาครับเดี๋ยวสร้างเพิ่นจะออกซอยครึ่งนึง
สร้างมันครับ
อ๋อ
ติดต่อได้เลย
<laughs>
ครับสำหรับตัวเลขงวดนี้อาจารย์มีตัวที่ว่างไปแล้วแม่นบ่ครับผม
แม่นอาตมาเขียนไว้แล้วเพราะว่ามี FC โทรมาขอแต่มื้อเลขออกเป็นไหม
อืม
อาตมาก็เขียนไว้เพื่อคนอยากได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนจังซี่นะ
ครับ
ครับผมแม่นครับอาจารย์
ไปไว้หยิบจับไว้เนาะ
นั่น แม่นเพราะว่าถ้า
ครับ
โดนๆไปเขาซื้อบ่ทันซื้อลอตเตอรี่บ่ทันลอตเตอรี่เบิดส่วนมากโยมโทรมาบอกว่าพระอาจารย์ลอตเตอรี่หาซื้อบ่ได้จังซี่นะ
อืมครับ
อาตมาก็เลยต้องเขียนไว้ให้ก่อน
อันนี้ก่อน โอเคครับ
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยว
ไอ้ บ่ขึ้นแต้มลงแต้มนะบ่
มี
อ๋อ
ขึ้นแต้มลงแต้มก็ดีคือกัน
ขึ้นแต้มลงแต้มแน่เนาะนะครับการพลาด
จ้ะ แม่น เพราะว่าส่วนมากก็ขึ้นแต้มลงแต้มมันล่ะ
แม่นครับเห็นของหลวงพี่ส่วนมากจะขึ้นแต้มลงแต้ม
แม่นจ้ะแม่น
ครับผมแต่ว่างวดที่
ของหลวงพี่ธนาคารนะครับ
ตั้งแต่งวดที่ผ่านมา อาจออกตรงๆเนาะ
ตรงๆเต็มๆแม่น
ครับถ้าตรงก็คือตรงนะครับ ถ้าตรงก็คือมาตรง
เขียนเป็นเลขบัญชี
นะครับ
อาจารย์ งวดก่อนงวดที่ผ่านมาบ่ครับที่ FC หรือญาติโยมเพิ่นว่าเพิ่นหมานเหล็กวิ่งนำ
แม่นจ้ะเพราะว่าเลข
งว ดที่ผ่านมานี่เนาะ
แม่น
เพิ่นหมานหลายไปได้แล้วครับ
ก็หลาย พูดถึงว่าหลายก็หลาย จ้ะ FC ก็โทรมาว่าได้นำหลายอยู่
พอบอกเป็นตัวเลขได้บ่ครับว่าเพิ่นได้เท่าใด
ก็หลายนั่นแหละเนาะ
ครับผมหลายแสนเนาะ
จ้ะ
หลายแสนนะครับ
หลักแสนเอา
แม่นก็หลักนั่นล่ะ
ครับผมเครื่องล้านบ่ครับนี่นะเครื่องล้านบ่
ประมาณนั้นล่ะ
เกินครึ่ง
เอาเกินครึ่ง
แมน
นะครับผมเกินครึ่งเกินครึ่ง
เกินครึ่งล้าน
เกินครึ่งล้านนะครับเด้อ
จ้ะ
นะครับกับประมาณ
ได้เกือบล้าน
5-6 แสนนะเนาะ ครับ
งวดว่างหันเนาะ
ตัวเลขนะครับสามหางนะครับผมนะครับแอดมินนะครับขออนุญาตจับออกมาจาก
นะครับผมเด้อนะครับ ของจริงของแท้ ต้องกระดาษใบสีเหลืองนะครับ
349 นะครับผมนะครับ349 39นะครับผมขออนุญาตจับออกมาจาก 349ให้เด้อนะครับผมนะครับอ่ะ
349 วิ่ง 9นะครับ ข้างล่างนะครับผมมี
ท่านใดแคปได้ก็แคปนะครับผมนะครับ FC นะครับผมนะครับ
85 แล้วก็วิ่ง8นะครับผม
ท่านใดแคปได้ก็แคปเด้อครับผม
จับแยกเป็นตัวไหนนะ แยก349ออกมาเป็น
34 49 39ตัวไม่ได้
เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นจับเอานะครับเนาะ3ตัวนะครับ
เขียนไว้
ครับแต่ตัวเลขอยู่5ตัวแล้วพี่น้องให้พี่น้องจับคู่เอานะครับผม
3 4
จับใส่กันเอานะครับเพื่อจะได้ 3ตัวตรงกันนะครับ
4 4 9เนาะ แล้วก็
ส่วนอาจารย์เพิ่นให้ก็349 วิ่ง9ครับล่าง85 วิ่ง 8นะครับ
39 ชัดเจนละ แคปไปกับแคปด้วยครับเด้อ
349 วิ่ง 9นะครับ85 วิ่ง 8 นะครับ
ครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสร้างนะครับร่วมสร้าง เจดีย์นะครับที่ไว้บรรจุอัฐิเป็นมรณภาพไป อยากร่วมทำบุญอยากโอนเงิน มาทางผ่านทางบัญชีนี้ได้นะครับเป็นบัญชีของทางวัดนะครับผม
ครับอาจารย์ครับผมนะครับสอบถามนะครับผมในส่วนตัวของอาจารย์นะครับผมที่ คิดว่านะครับผมคิดว่าที่สุดนะครับผมในตัวเลขที่อาจารย์มักนะครับผมใน349นะครับในชุดนี้อาจารย์มักตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับผม
ตัวที่ให้นี่แหละ
ตัวที่ให้นี่เลย
แม่น
บ่มีตัวใดน้อยบ่มีตัวใดใหญ่
บ่
ให้ใหญ่ให้มักเท่ากันหมด
แม่น
349นะครับ85นะครับผมนะครับ349กับ85เด้อครับอาจารย์บอกว่ามัก วิ่ง9วิ่ง8แม่นบ่อาจารย์
แม่น
ครับวิ่ง9วิ่ง8บ่มีเทิงบ่มีไต่เนาะ
จ้ะ
ครับไม่มีบนไม่มีล่างผมเป็นเพียงแนวทางนะครับผมในการนำเสนอนะครับผมนะครับ ในการนำเสนอเท่านั้นเด้อนะครับผมสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับถ้าชอบก็นำไปลงทุนหยิบจับนะครับผมฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับแต่เนิ่นๆนะครับอย่างอาจารย์เราบอกนะครับผมนะครับ เพราะว่าบ่แม่นสูตรคำนวณนะครับผมแม่นว่าอาจารย์บ่แม่นสูตรคำนวณเนาะเป็นตัวเลขที่ชอบ
บ่จ้ะ แม่นจ้ะ
คันว่ามักปุ๊บส่วนมากจะเป็นตัวเลขที่ถือ
แม่น
ขึ้นมานะครับผมนะครับ
คือ นึกชอบซื่อๆจ้ะ
ครับเป็นตัวเลขนึกชอบซื้อเด้อครับไม่ใช่เลขสูตรไม่ใช่สูตรคำนวณใดๆนะครับผมนะครับถ้าตัวเลขออกปุ๊บนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศออกมาปุ๊บอาจารย์สิมีโตมาขึ้นมาในใจทันทีเลยครับผม แล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับญาติธรรมนะครับผมสุผู้สุคนเด้อนะครับผมก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมึงนะครับผมนะครับสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับผมนะครับก็ลองวิสายบุญนั่นเลยครับผมที่เพื่อนกำลังรับชมอยู่ณตอนนี้นะครับผม
ก็ขออนุโมทนาเนาะกับญาติโยม FC ก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้ร่วมสร้างเจดีย์บ่ว่าจะเป็นเจดีย์หรือจะร่วม สร้างพญานาคเนาะอาตมามีโครงการที่สร้างพญานาค จากทางเข้ามา สององค์เนาะ สององค์แล้วก็อยู่รอบเจดีย์อีก2องค์ก็เป็น4องค์ ก็ ใส่งบประมาณก็หลายอยู่ถ้าผู้ใดร่วมอยากสร้างอย่างหยังก็ติดต่ออาตมาก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล ทุกๆอย่างเลยบ่ว่าจะเป็น FC ส่งของมาให้หรือว่า FC ที่ติดตามอาตมาก็ขอให้พลานิสงส์ในส่วนนี้พบความเจริญนะ เจริญในหน้าที่การงานคิดนึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังนึกคิดเนาะก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไป ทุกคนทุกท่านเนาะ จ้ะ
สา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ เดี๋ยวนี้ก่อนเร็วพระนามอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยประกาศออกมา
อาจารย์
ให้ลูกศิษย์เพิ่น
วันพระเฮ็ดน้ำมนต์ไว้นะเด้อ
จ้ะ
วันพระที่ได้มาอีกมาไทย
อัน
น้ำมนต์ตอนแรกเนาะครับ
พอดีอาตมาติดงวดบางหันอาตมาติดอบรม ก็คิดอยู่หรอกว่าจังไหน YouTube
อ่ะ นะครับผม เดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงนะครับเนาะ นะครับผม แนวทางของหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับผม ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 นะครับ นะครับ แนวทางของหลวงพี่มีเซ้นส์เด้อนะครับ เพิ่นให้มานะครับ 349 นะครับ 349 แล้วก็วิ่ง 9 นะครับผม แล้วก็มีล่างนะครับผม 85 นะครับ วิ่ง 8 นะครับผม เอานะครับ งวดนี้มีวิ่ง 9 กับวิ่ง 8 นะครับ นะครับผม ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ครับ FC นะครับ คนก็ได้โชคกันหลายนะครับ ได้ไปเกือบล้านนะครับเนาะ ได้เลขวิ่งไปเกือบล้านเลยนะครับผม นะครับ นี่เด้อนะครับ พี่น้อง ถ้าท่านใดนะครับ มีโชคกับหลวงพี่มีเซ้นส์ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับ ร่วมทำบุญได้นะครับ ร่วมทำบุญสร้างเจดีย์นะครับผม เพื่อที่จะบรรจุอัฐิของเจ้าอาวาสนะครับ รูปก่อนที่มรณภาพไปนะครับผม นะครับ ด้วยหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ 288 026 5967 นะครับผม นะครับผม รีบแคปรีบจดไว้นะครับผม